สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตร แยกหน่อย วันที่เจ็ดเดือนแปดปีหกแปดนะครับผม เมื่อวานนี้ทุกคน เมื่อวานนี้เข้าแต่นอยเดียวนะเป็นฮานอย วี ไอ พี นะ แปดหกห้าแล้วก็เก้าสามนะ เก้าสามเก้าเก้าสามเข้าเป็นตัวเน้นเป็นตัวฟันนะ นอยเดียวนอยสุดท้ายเลยทุกคน สำหรับนอยกาซานะนอยกาซานี่ผมให้หนึ่งกับอ่าผมให้สองนะ สองกับสามนะ หนึ่งห้าสี่แล้วก็สองสามนะถ้าพี่ๆเอาตัวเด่นมาจับคู่กันนะ เอาสองกับสามมาจับคู่กันก็ น่าจะได้สองสามอยู่นะ เนาะให้สองกับสามออกมาสองสามเลย นะเอาใหม่นะนะครับผมนะ เมื่อวานนี้มันก็ยากอยู่นะเลขก็ออกแต่เบิ้ลเนาะออกแต่เลขเบิ้ล นะเอาใหม่ละกันมาเริ่มจาก ฮานอยแรกกันเลยฮานอยกาซา เด่นนะครับนอยกาซาดวันนี้ก็จะเป็นเก้าแล้วก็ศูนย์นะ เก้ากับศูนย์นะครับก็จะมีเก้าสาม เก้าห้านะเก้าสามเก้าห้าเก้าหก ศูนย์สามศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์หกนะครับกันเก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด เก้าสองนะ แล้วก็ศูนย์สอง ตัวฟันนะครับเป็นเลขเก้านะตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับก็จะมี เก้าสามเก้าห้าเก้าหกแล้วก็ศูนย์สาม ฮานอยแรกนะครับ ฮานอยกาซานะก็จบไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอยพิเศษ หวยฮานอยพิเศษนะสี่ กับสาม สี่กับสามอ่าไม่ใช่สี่กับสอง เลขสองนะทุกคน สี่กับสองนะครับก็จะมีสี่ศูนย์ สี่เจ็ด สี่เก้า สองศูนย์สองเจ็ดแล้วก็สองเก้านะครับกัน สี่ห้า สองห้านะสี่แปด แล้วก็สี่หกนะ ตัวฟันนะครับเป็นเลขสี่ตัวเน้นก็จะมี ตัวเนี้ยนะครับก็จะมี สี่ศูนย์ สี่เจ็ด สี่เก้า แล้วก็สองศูนย์นะครับสำหรับนอย ที่สองนะครับฮานอยพิเศษ ก็จบไปแล้วสี่กับสอง ต่อไปนะครับก็จะเป็นหวยฮานอยปกติ ฮานอยปกติวันนี้สี่นะทุกคนสี่อันนี้สี่กับสามนะ ปกติสี่กับสามนะครับก็จะมีสี่ศูนย์ สี่เจ็ดนะสี่แปด สามศูนย์สามเจ็ดแล้วก็สามแปด กันนะครับสี่ห้า สามห้าสี่หก แล้วก็สามหกนะครับ ตัวฟันนะครับเป็นเลขสี่ตัวเน้นก็จะมี สำหรับตัวเน้นก็จะมีสี่ศูนย์ สี่เจ็ด สี่แปดแล้วก็สามศูนย์ สำหรับฮานอยปกตินะครับ สี่กับสามจบไปแล้ว ต่อไปนะครับก็จะเป็นหวยฮานอย วี ไอ พี วี ไอ พี เด่นนะครับผม สี่นะ สี่กับสอง สี่กับสองนะครับก็จะมี สี่เจ็ด สี่หก สี่ห้า สี่เจ็ด สี่หก สี่ห้า สองเจ็ด สองหก แล้วก็สองห้านะครับ ตัวกันนะครับตัวกันนี่ก็จะเป็น สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เก้า แล้วก็สี่แปดนะครับผม พี่ๆเน้นที่สี่เลยนะ เน้นที่สี่เลยนะนอยนี่นะ นอยวีนะสี่ แน่นอน สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เก้า สี่แปด ตัวเนี่ยนะครับก็จะมี สี่เจ็ด สี่หก สี่ห้า แล้วก็สองหกนะครับ สำหรับฮานอยนะครับสูตรแยกนอยนะครับผมนะจบไปแล้วต่อไปก็จะเป็น ตัวเลขนะครับสามตัวเลขวันนี้ก็จะมีเลขสี่ เลขศูนย์ เลขสี่เลขศูนย์แล้วก็เลข สองแล้วกันเนาะ สองหรือสามดี สอง สองก็ได้ไหม สี่ศูนย์สองนะครับผมนะพี่ๆท่านใดมีตัวเด่นอยู่แล้วนำเอาตัวเด่นมาจับคู่กับเลขสี่ อ่าเลขสี่เลขสองแล้วก็เลขศูนย์แล้วกันนะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ